ทราบไหมครับว่า สามสามศูนย์ อี M Sport เนี่ยก็มีระบบ Launch Control มาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมกิต BMW Genius นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Launch Control ใน สามสามศูนย์ อี M Sport นะครับ ต่อให้เขาไม่ใช่รถ M หรือแม้แต่ M Performance นะครับ รถคันนี้ก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Launch Control มาให้ด้วยนะครับทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วิธีการตั้งค่าใช้งาน Launch Control นะครับ อันดับแรกเลือกโหมด Sport Extra Boost นะครับ สอง ผลักเกียร์นะครับไปทางด้านซ้ายเป็นเกียร์ Sport นะ สาม Traction Control จิ้มหนึ่งทีครับ แค่จิ้มครั้งเดียวพอนะครับ จะเข้าสู่ Dynamic Traction Control นะครับ กดหนึ่งทีปั๊บนะครับ และสุดท้ายนะครับ เท้าซ้ายเหยียบเบรกสุด เท้าขวากดคันเร่งสุดจนถึงจุดที่เรียกว่า click down นะครับ ตอนนี้รถจะพร้อมทำงานแล้วนะครับ หลังจากนี้แค่ปล่อยเท้าออกจากเบรกเท่านั้นเอง รถก็จะพุ่งทะยานออกตัวไปแบบเร็วมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปกัน เป็นไงบ้างครับ จากที่เห็นในคลิปนะครับ ในคลิปเป็นรถ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะครับ ที่ผมได้ไปขับที่สนามแก่งกระจานนะครับ บอกเลยว่า Launch Control ออกตัวเร็วมาก ซึ่ง สามสามศูนย์ อี คันนี้ก็บอกเลยว่าไม่แพ้กันเลยครับ สนุกเช่นเดียวกันเลย แต่ว่าต้องทำในสนามเท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยกับผู้ใช้รถใช้ถนนที่อยู่บนถนนร่วมกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับคลิปเมื่อสักครู่ที่เห็นไปสุดยอดเลยใช่ไหมครับ นอกจาก สามสามศูนย์ อี M Sport แล้วเนี่ยก็ยังมี เอ็กซ์ ห้าสี่ห้า อี นะครับ ที่ให้ระบบ Launch Control มาด้วยสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมมีคำถามจะมาถามทุกท่านนะ ก็คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport มี Launch Control ด้วยหรือเปล่าอ่าใครมีเพื่อนหรือว่าใครใช้ ห้าสามศูนย์ อี M Sport อยู่นะครับ ลองคอมเมนต์ตอบใต้คลิปนะครับว่ารถของท่านมีด้วยหรือเปล่าสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ จะรวม trick and tip ต่างๆ ไว้เยอะแยะมากมายนะครับ สามารถติดตามได้ในเพจผมได้เลยนะครับ คุณกิต BMW Genius นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ